วันลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท คลังยันแจกเฟส 2 แน่นอน วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนแอปทางรัฐ รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท กลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟน นายจุลพันธ์ยืนยัน ลุยแจกเฟส 2 ต่อแน่นอน เล็งเปิดลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนใหม่เร็วๆนี้ วันที่ 15 กันยายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานจากทางกระทรวงการคลัง แจ้งว่าการลงทะเบียนในโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตบนแอปพลิเคชันทางรัฐ ในกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟน ด้วยในวันที่ 15 กันยายน 2567 จะเป็นวันสุดท้ายก่อนปิดการลงทะเบียน จากนั้นจะเป็นการประกาศผลผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอีกครั้ง ในวันที่ 22 กันยายน 2567 ภายหลังจากการตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จสิ้น นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงประเด็นที่ต้องเลื่อนการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่จะเริ่มในวันที่ 16 กันยายนออกไปก่อน ตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่ากระบวนการจ่ายเงินในเฟสแรกสำหรับกลุ่มเปราะบาง คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.5 ล้านราย และผู้พิการจำนวน 2.1 ล้านราย จะต้องผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยไปก่อน โดยยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับประเด็นที่รัฐบาลไม่มีงบประมาณหรือระบบไม่มีความพร้อมดำเนินการ นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่าขอให้ประชาชนที่ลงทะเบียนในเฟส 2 ไม่ต้องกังวลใจ เพราะรัฐบาลจะเดินหน้าโครงการต่ออย่างแน่นอนไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง เพราะเมื่อเราดูยอดสุดท้ายของการลงทะเบียนทั้งหมด รวมทั้งกลุ่มเปราะบางด้วยคาดว่ายอดผู้มีสิทธิ์ไม่น่าสูงเท่ากับที่เราได้ เคยประมาณการไว้ก่อนแล้ว พอถึงเวลาทำจริง งบประมาณจะเพียงพอต่อการบริหารจัดการ หากขาดเหลือรัฐบาลก็สามารถบริหารจัดการได้อย่างแน่นอน ส่วนรูปแบบการจ่ายเงินในเฟส 2 จะจ่ายแบบทีเดียว 10,000 บาท หรือจะแบ่งจ่ายครั้งละ 5,000 บาท จะเป็นเงินสด หรือรูปแบบเงินดิจิทัล และจ่ายให้เมื่อไหร่ ต้องขอรอดูหลังปิดยอดลงทะเบียนทั้งโครงการให้ชัดเจนก่อนถึงจะบอกได้ แต่สุดท้ายรัฐบาลก็จะดำเนินการให้ครบทุกคน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ